ในวัยเด็ก เราทุกคนต่างมีความฝัน และหนึ่งในความฝันที่ยิ่งใหญ่ คือการเป็นครู เพราะครูคือผู้สร้างอนาคต ถ่ายทอดความรู้ และหล่อหลอมเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่การสอนหนังสือ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างคนให้เป็นคนเก่ง และเป็นคนดี อาชีพครูจึงเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆ คน คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สถาบันที่บ่มเพาะผลิตครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพมาอย่างยาวนาน ด้วยประสบการณ์และความมุ่งมั่นกว่า 50 ปี คณะศึกษาศาสตร์ได้สร้างบัณฑิตที่เปี่ยมด้วยความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม ออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติ คณะศึกษาศาสตร์ตั้งอยู่ภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เขตพื้นที่ในเมือง ล้อมรอบไปด้วยความร่มรื่น สภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการศึกษาค้นคว้า จากอดีตถึงปัจจุบัน คณะศึกษาศาสตร์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านหลักสูตร การเรียนการสอน งานวิจัย และการบริการวิชาการ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมและการศึกษาไทย มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้น ผลิตและพัฒนาบุคลากรวิชาชีพทางการศึกษาชั้นนำในระดับชาติ และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ คณะศึกษาศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรที่ครอบคลุมทุกระดับ ตั้งแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท ไปจนถึงระดับปริญญาเอก ปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาจิตวิทยา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาวิชาพละศึกษาและการกีฬา เปิดสอนในระดับปริญญาโท 8 สาขามากกว่า 40 ปี และเปิดสอนในระดับปริญญาเอก 6 สาขามากกว่า 20 ปี พร้อมด้วยสิ่งสนับสนุนและนวัตกรรมทางการศึกษาที่ทันสมัย นอกจากการเรียนในห้องเรียน คณะยังส่งเสริมกิจกรรมในด้านต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมการศึกษาดูงานต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์วิชาชีพครู มีการส่งเสริมงานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ที่นี่เราไม่ได้เพียงมอบความรู้และทักษะในการสอน แต่เราปลูกฝังความศรัทธาในวิชาชีพ หล่อหลอมด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศิษย์เก่าของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ก้าวไปเป็นครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการศึกษาไทยในหลากหลายด้าน เราเชื่อว่าครูไม่ใช่เพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่เป็นผู้จุดประกายความฝัน ผู้สร้างแรงบันดาลใจ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงสังคม หากความฝันของคุณคือการเป็นครู ที่นี่คือคำตอบ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพราะการศึกษาคือความเจริญงอกงาม